สวัสดีครับ ผมชื่อ Pakin Chatupos เลขที่ สามสิบเก้า ห้อง สามสามสอง วันนี้จะมาทำการสาธิตและอธิบายการเล่นลูกสองมือบนครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตและการอธิบายการเล่นลูกสองมือบนนะครับ โดยเริ่มจากท่าเตรียมนะครับ ให้เรากางเท้าออกให้ห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับ จากนั้นให้เรายืนแบบเท้าหน้าเท้าหลังครับ แล้วก็ให้เราย่อขาลงครับ ต่อไปนะครับ ให้เราชูมือขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้ครับ โดยให้ส่วนของมืออยู่หน้าลำตัวนะครับ โดยห่างจากหน้าผากประมาณหนึ่งกำหมัดครับ ในส่วนของมือนะครับ ให้เรากางนิ้วทั้งห้าออกนะครับ แล้วก็ให้เราทำมือเป็นรูปถ้วยแบบนี้ครับต่อไปนะครับ เมื่อมือเราสัมผัสกับลูกบอลนะครับ ให้เราเกร็งมือนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราส่งบอลนะครับ ให้เรายืดขาออก แล้วก็ผลักมือไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ ยืดขาขึ้น ผลักมือไปข้างหน้า ยืดขาขึ้น ผลักมือไปข้างหน้า นี้นะครับ ในส่วนของบริเวณที่สัมผัสกับลูกบอลนะครับ คือจะเป็นบริเวณของนิ้วทั้งห้านิ้วของมือทั้งสองมือนะครับ โดยในส่วนของนิ้วทั้งสามนิ้วคือ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ และนิ้วกลางนะครับ จะเป็นบริเวณที่ออกแรงนะครับ ต่อไปในส่วนของนิ้วทั้งสองนิ้วที่เหลือคือนิ้วนางกับนิ้วก้อยครับ จะเป็นบริเวณที่ควบคุมทิศทางของลูกบอลนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตภาพโดยรวมของการเซตแบบสองมือบนนะครับ เริ่มจากท่าเตรียมนะครับ แล้วก็รับบอล ส่งบอล ท่าเตรียม รับบอล ส่งบอล นี่นะครับ สำหรับการเซตนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามแบบนะครับ แบบแรกคือการเซตไปด้านหน้านะครับ ก็คือให้เราทำการผลักลูกบอลไปด้านหน้าแบบนี้ครับ แบบที่สองนะครับ คือการเซตไปด้านบนนะครับ ให้เราทำการแหงนหน้าขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ทำการผลักลูกไปด้านบนอย่างนี้ครับ แบบที่สามครับจะเป็นการเซตบอลไปด้านหลังนะครับ ให้เราทำการรับลูกบอลนะครับ แล้วก็แหงนหน้าขึ้นครับ แล้วก็ผลักลูกบอลไปด้านหลังแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ